โอ้โห ปลานิล ค่อยครับค่อยๆ เอายังยัง โอ้โหหลุด อืม ปลานิลครับเห็นตัวเลย ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็มาเฝ้าหาตามตามล่าหาปลานิลกันครับ ตกปลาเลาะตลิ่งก็หลังจากที่มาเฝ้าดูหอยเหยื่อไปก็มีปลานิลเข้าอยู่ครับแต่เราพลาดเองหลุดครับก็ไซส์ไม่น่าจะต่ำกว่าสองโลครับจากการคาดคะเนเห็นตัวปลาซึ่งครั้งก่อน ตัวเบ็ดคงจะเข้าติดริมฝีปาก ไม่ไม่เต็มที่นะครับคงจะติดเพียงบางๆก็เลยทำให้หลุดครับเพราะว่าน้ำหนักตัวปลาค่อนข้างจะเยอะจากการสังเกตเราปล่อยเซฟไปหลายครั้งแต่ปลาธรรมชาติครับค่อนข้างแรงครับยังไงวันนี้เรามาลุ้นกันอีกทีครับว่าเข้าหรือเปล่าถ้ายังไงแล้วก็คงจะต้องว่างเว้นไว้สักพักหนึ่งครับ หลังจากที่ผ่านมาเราก็เว้นมา สองสาม วันวันนี้ก็ลองมาลุ้นกันดูครับจากวันก่อนมาวันนี้ก็ประมาณสัก สามสี่ วันครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับ ก็ตกกันริมชายฝั่งเหมือนเดิมใช้คันระยะ สองหนึ่ง ครับ เราก็ใช้ตัวเบ็ดตัวเดียวนะครับเรา ตกแบบปลากินครับตกปลากินเหยื่อ เน้นอาการทุ่นกัน ไม่ได้หวังผลครับว่าจะต้องได้ตัว ขอให้ได้ลุ้นครับสำหรับการได้ตัวนั้นก็เป็นผลประโยชน์อีกรูปแบบหนึ่ง ทำให้เรามีกับข้าว มื้อเย็นได้กินกันแต่ถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรครับถือว่ามาหาประสบการณ์ ดูว่าช่วงจังหวะไหนปลาเป็นยังไงการกินเหยื่อของปลาเป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาลุ้นกันครับวันนี้ครับแสงแดดก็จะเข้าทางทิศนี้พอดีส่องลงน้ำก็ช่วงสายๆก็น่าจะน่าจะพ้นจากตรงนี้ครับ ช่วงนี้ยามเช้าครับตอนนี้โอ้เรามาค่อนข้างอยากจะมาไวครับอยากจะมาแปดโมงวันนี้เรามาแปดโมงจริงๆครับตอนนี้แปดโมงครึ่งเดี๋ยวเราลงเหยื่อเม็ดแรกกันนะครับแปดโมงครึ่งเร็วกว่าปกตินิดหน่อย เพราะทุกทีเรามา ลงเหยื่อก็เก้าโมงครับ โอ้โหตั้งใจมาเช้าเมื่อไหร่โดนเก้าโมงตลอดเลยวันนี้แปดโมงครึ่งเริ่มลงเหยื่อกันครับก็ลุ้นกันไปถึงประมาณสักเที่ยงครับวันนี้ได้ไม่ได้มาลุ้นกันครับ ไม่ควรลืมเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับการตกปลาหมายธรรมชาติ ปลาเล็กปลาน้อยสามารถดึงคันเบ็ดเราลงน้ำได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อน เผื่อบางทีเผลอครับไม่ใช่ปลาใหญ่ปลาเล็กดึงลงไปก็จะทำให้เสียเวลาครับบางครั้งก็ลากออกไปสักไกลเลยตัวเล็กๆก็สามารถลากคันเบ็ดลงไปได้ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าจากการสังเกตก็มีน้าๆเขาเอา คงจะมาตกหน้าดินกันครับ ลองลุ้นกันเลยครับวันนี้ เลาะตะลิงครับ ก็ลองมาลุ้นกันดูครับ เอาเหยื่อไปนิดนึง ก็ตกระยะใกล้ไปก่อนครับเช้าๆนี้ ดูสถานการณ์ครับ ถ้าไม่มีปลาเข้าก็อาจจะต้องยืดระยะตกกันในระยะข้างนอกกัน ก็คือใช้คัน ระยะ สี่จุดห้า ครับ สำหรับตกปลาสร้อยลุ้นปลาสร้อยกันครับ ช่วงเช้านี้เราลุ้นปลานิลกันครับ ตามเลาะ ริมตลิ่งว่าจะเข้าอีกไหม ช่วงวันก่อนนั้นก็ประมาณรู้สึกว่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงครับเข้าเข้ามา แสงสะท้อนจากน้ำขึ้นมาครับเดี๋ยวเราลองดูทุ่นกันครับ มีการตอกครับนะนะตอกเบาๆครับจะลงหรือเปล่าปลาอะไรครับกดลงครับกดลง ยังไม่ลงครับลงลงไม่หมดครับลงไม่หมดครับยังครับยังเหลือครับ โอ้โหกดลงไปครับแต่ยังไม่จมครับนะนะ มีการเล่นทุ่นครับ มีการเล่นทุ่นครับ ลองขยับดึงขึ้นมานิดนึงครับ มีอาการขยับครับเล่นทุ่นครับเล่นทุ่นไม่รู้ว่าปลาอะไร ทุ่นมีอาการกดลงกดลงครับ ลุ้นกันใหม่ลุ้นกันใหม่กดครับกด ยังกดอยู่ครับนั่นนะ โดนแล้วโอ้โห โอ้โหแรงดีซะด้วย โอ้โหแรงดีซะด้วยครับนั่นนะ โอ้โห ไซส์สวยครับ โอ้โหไซส์สวยโอ้โหไซส์สวยครับนั่นนะ ยกเลย สวยครับสวย แต้มแรกเรามาแล้วครับ เป็นสร้อยราชินีครับ หรือว่าสร้อยนกเขาไซส์กำลังสวยครับรุ่นนี้ สุดยอดเลยครับวันนี้แต้มแรกหมานๆครับ อ้วนเลย ระยะประชิดครับ ครับเป็น สร้อยราชินีครับมาแต้มแรก กดกดลงกดลง โดนอีกไหมกดลง มีการตอกเบาๆครับนะนะ ตอกเบาๆปรับเก้าอี้มานิดนึงขยับเข้ามาข้างหน้านิดนึงครับนะนะ ลุ้นกันครับ ยังไม่ตรงจุด อ้าวตอกครับลงไปก็ตอกเลย ลงหรือเปล่า โอ้โห อืม ลงสวยมากเลย ช้าไปนิดนึง โอ้โหไม่รู้ว่าติดอะไรช้าไปนิดนึงครับ โอ้ลากลงไปเลย เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่ มีอาการตอกนิดเดียวแล้วจมไปเลยครับนะนะวัดไม่ทันครับ รู้สึกว่าจะตึงมือนิดหน่อยเหมือนปลาชนสายหรือไงก็ไม่รู้ครับ ไม่เข้าปาก หมายธรรมชาติอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่มีอะไรแน่นอน ปลาอะไรจะเข้ามาบ้างเราก็คาดเดาไม่ได้ครับว่าปลาอะไรบ้าง ฉะนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมกับการรับมือครับมีการตอกครับตอกครับเบาๆครับ เราแตะคันนิดเดียวครับ ตอกเลย มีการขยับของเหยื่อครับ บางครั้งก็ กินระแวงบ้างอะไรบ้าง คาดเดาไม่ออกเลย ตอกครับลงไปมีอาการตอกเลยเบาๆครับตอกเบาๆ จะลงหรือเปล่ากดครับกด ลงไหมลงไหม ตอกเบาๆกดลงครับกดลง ยังไม่จมครับเด้งมานิดนึง โผล่ขึ้นมานิดนึงครับยังไม่ลงครับนั่นนะ จะฉวยเหยื่อกันหรือเปล่า หรือว่าเหยื่อหลุดไปแล้ว เหยื่อเรานิ่มเกินไป ตอกนิดเดียวก็หลุดได้ครับ เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเหยื่อใหม่ เก้าโมงสี่สิบนาที ตอกตอกแต่ไม่ลงครับ มีการตอกอยู่เหมือนกันแต่ไม่ลง ไม่มีอาการ เงียบไป ตอกเบาๆแต่ไม่ลง โอ้ยห่างหายไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับเงียบไป ตั้งแต่ได้แต้มแรกมาครับจมอีกรอบเดียววัดไม่ติด ได้ปลาสร้อยอยู่หนึ่งแต้ม แปดโมงครึ่ง ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบห้านาที ได้ปลาสร้อยนกเขาแต้มเดียว จะเจอปลานิลหรือเปล่าเนาะวันนี้ จะได้ลุ้นระทึกอีกหรือเปล่า ช่วงวันนี้ก็อากาศก็เย็นนิดหน่อยครับ มีแสงแดด อ่อนๆยามเช้า ก็ลุ้นกันต่อครับอีกสองชั่วโมงนิดๆเราก็เพิ่งมาผ่านไปได้ชั่วโมงกว่าๆไม่เป็นไรครับลองลุ้นกันดูอีกสักหน่อยวันนี้ก็เผื่อเหลือเผื่อขาดก็ประมาณสักเที่ยงวันครับเราคงกลับบ้านกันแล้วครับถ้าได้ไม่ได้ ยังไง เนี่ยการตอกแต่ไม่ลงครับนะนะ จะได้ลองยืดระยะ ตกข้างนอกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวันนี้ อ้าวทุ่นจมลงไปครับลงจมลงไป ไม่มีอาการอีกต่อไปครับ จมเฉยเลย หอยเหยื่อไปนิดนึงจมไปเฉยเลยครับสภาพบรรยากาศท้องฟ้า ปลอดโปร่งดีครับวันนี้ ไม่มีนะนะนักตกปลามาเลยวันนี้ เงียบไป เงียบไปนานพอสมควรครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอกครับตอกจะลงไหม ไม่ลง ตอกแป๊บเดียวแล้วเงียบไปเลย ขยับนิดนึงครับ สิบโมงแล้วเงียบสนิทเลย นิ่งเลย สิบโมงแล้วครับ ลงเหยื่อแปดโมงครึ่ง ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ มีอาการตอกเบาๆแต่ไม่ลงนะครับช่วงนี้ ตอกเบามากเลย น้ำก็เริ่มไหลปลาก็เริ่มกินระแวงขึ้นครับตอนนี้จากแต้มแรกมา ผ่านไปชั่วโมงครึ่ง เงียบมีอาการตอกเบาๆแต่ไม่จม โอ้โหมีกล้วยลอยมาหนึ่งต้น ตอกยกขึ้นครับ ยังไม่ลง กดลงแต่ยังไม่จม จะลงไหมจะลงไหม ไม่ลง ตอกเบาๆแต่ยังไม่ลง ลงหรือเปล่า กดลงนิดนึง ยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นครับ ลงไหม ยกครับยกครับจะลงหรือเปล่า ลงครับ ขาดเลยครับนะนะขาดเลยครับนะนะ ขาดอีกแล้ววันนี้ ขาดเลยครับ โอ้ยปลาอะไรเนี่ย โอ้ขาดอีกแล้ววันนี้ ลงอย่างสวยเลยครับ วัดปุ๊บขาดเลย คันระยะประชิด เวทระดับ หก เอช ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงวัดแรงสวนกัน ขาดครับ ชิ่งหน้าขาดเลยชิ่งหน้าเราเปลี่ยนมาใช้กันเป็นแปดปอนด์นะครับตอนนี้ สายเมนเราใช้สิบปอนด์ ชิ่งหน้าแปดปอนด์วัดแล้วมีแรงสวนครับแรงสวนขาดครับ โอ้ยปลาแม่น้ำไม่เดาไม่ออกจริงๆคิดว่าเป็นปลาเล็กครับดึงลงอย่างนั้นดันเป็นปลาใหญ่โอ้โหดึงลงแล้ววัดสวนขาดเลย เสียดายจริงๆ โอ้ยเราพลาดมาหลายครั้งแล้วครับหมายนี้ได้เห็นตัวบางทีก็ไม่ได้เห็นตัวครับขาดตลอดเลย วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าเนาะอีกสิบห้านาทีสิบเอ็ดโมงโอ้ยรอมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่ง โอ้โห สองชั่วโมง กับอีกสิบห้านาทีแล้วครับ โอ้โหตอกครับตอกกดลงเยอะเลยยังไม่ลง โหจะได้ลุ้นหรือเปล่าเนาะรอบนี้ อะไรเอ่ย ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เนื่องจากว่า ตั้งแต่ช่วงเช้ามาครับ เรามากันก็แปดโมงครึ่ง ลงเบ็ด ช่วงแรกก็เก้าโมงกว่าๆครับแต้มแรกก็เป็นปลาสร้อยครับปลาสร้อยราชินี หรือปลาสร้อยนกเขาครับ ก็ได้แต้มแรกมาหลังจากนั้นก็ โดนไป อีกพักหนึ่ง วัด ลงไปแล้วก็ ไม่ติดครับ ทุ่นจมอย่างสวยงามเลยครับ รู้สึกว่าจะจะโดนตัวปลาอยู่นะครับแต่ คงไม่เข้าปาก ก็พลาดไปอีกหนึ่งแต้ม จากนั้นก็สิบเอ็ดโมงครับที่ทุ่นไหลลง อย่างไวครับแล้วก็สวนครับลักษณะสวนกันครับ วัดแล้วก็ขาด ช่วงสิบเอ็ดโมง วันนี้ก็พลาดไปอีกหนึ่งแต้มครับยังไงโอกาสหน้าค่อยมาแก้มือกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็ มีเวลาถึงแค่เที่ยงวันครับเดี๋ยวเราก็เก็บของกลับบ้านกันก่อนครับ ตอนนี้ก็ท่านอาจารย์ก็ มาเตรียมตัวลงต่อไปครับเดี๋ยว ก็รอลุ้นดูของอาจารย์สักพักหนึ่ง แล้วเราก็เก็บของไปด้วยกลับบ้านกันครับวันนี้ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่านภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาหมายธรรมชาติกันในคลิปต่อๆไป ความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ